Calle que bueno, esto sí, uh ั well, ัดีครบพามาชมถนนถนนที่ปรับปรุงใหม่จ้ะใกล้เสร็จแล้วเอสตาโมดเอ็นกาเยตอรเซียชื่อถนนตอรเซียนะคะ van, ban de penya sta O riso? Sí, otra que En tiene... aquí, sí, sí. La que se mucho. Y otra la palancha. Sí. Y la casa? Sí, la casa. Y la casa. Peña, y las dos casas que están un día están nieta, también, también es pro él. Oh. cinco casas. Que va ahí. Y hay mucho dinero. Se ลาดอย่างชั้นแรกแล้วจ้ะเดี๋ยวก็จะราด ชั้นที่สองอเมีถังขยะข้างๆมานั่งนะคะ ก็จะปลูกต้นส้มคือวุนี้ตัวเนาะวันเสาร์คุโดเตมินา ตรงนี้จะมีต้นส้มต้นหนึ่งนะคะที่ปลูกทดลองแล้วมีลูกแล้วจ้ะส้มส้มมีส้มหนึ่งโน่นใครมองเห็นบ้าง ตรงนี้ก็จะมีท่อบำบาเอ่เพราะท่อน้ำเสียนะคะ Cáñete orecillas.